ก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ Silver Bullet กับเกม Inazuma Eleven Go Strikers สองพันสิบสาม นะครับ คลิปนี้วันนี้ลงสองคลิปเลยนะครับผมก็ <laughs> เดี๋ยวเราไปเลือกผู้ต่อสู้กันก่อนก็แล้วกันนะครับ ว่าจะสู้กับใคร ทีมนี้มันไม่ค่อย entertain ครับ ไม่ค่อยเก่งนักเท่าไหร่ครับ ต้องขอเลือกคู่ต่อสู้แบบ โอเคหน่อยนะ ก็เป็นเลเอาเป็นแบบ inazuma Japan ก็แล้วกันนะครับ เอาครับ นี่คือนักเตะที่ผมได้เลือกมานะเฮียทีมอะไรวะ ก็เป็นนักเตะที่ปิดหูปิดตาปิดปากปิดจมูกปิดหน้าอะไรก็ว่ากันไปนะครับ อ่ามาดูกองหน้าครับ ก็ปิดครับ ปิดปิดตาข้างหนึ่งซากุมะปิดตาเหมือนกันนี่ปิดตาปิดตาข้างหนึ่งกวนตีนมาก นี่มึงปิดตาแบบปิดซะแบบมองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยนะ มึงจะเล่นบอลยังไงวะ โอ้โห อะไรวะเนี่ยทุเรศนี่ก็นี่นี่นี่ยิงยิงยิงหมดไปใหญ่เลยครับ โอ้โห สภาพอะไรวะ นี่ก็มึงเอาอะไรไปปิดหัวครับ มึงดู โอ้โห มึงบ้าปะเนี่ย อ่าบิฟสไปเดอร์ก็รู้สึกจะตาบอดหรือเปล่ายังไงก็ไม่รู้นะ แล้วก็ปิดตาด้วยครับ ข้างหนึ่งพูดแล้ว อ่ากองหลัง ก็ปิดตาหนึ่งครับ ไอ้เหี้ยเนี่ยมึงเล่นบอลไงเนี่ย ผมยาวไปแล้ว อันนี้ก็ปิดปากครับ ก็ตัวสำรอง ไอ้ตัวนี้ยิ่งไม่ใหญ่เลยครับท่าน เนี่ย โอ้โห มึงปิดอย่างนี้มึงไม่ต้องมาเป็นคนแล้วครับ มึงเล่นบอลยังไงไม่ทราบ ก็มาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ มาครับ โอกาสที่จะชนะก็ค่อนข้างที่จะน้อยมากครับ คือลูกยิงที่รู้จักก็มีแค่ซากุมะครับ และคาเซมารุก็เป็นกัปตันนะครับ แต่ว่าไม่มีลูกยิงแบบว่าลูกยิงธรรมดา ไม่ใช่ธรรมดาดิ ลูกยิงแบบที่ยิงคนเดียวครับ มันไม่มีว่ะ เดี๋ยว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  โอ้โห มาถึงโดน เอ้ย ไม่ใช่ดิ ซากุมะเป็นกัปตันนี่หว่า อืม ฝ่าตีนซุปเปอร์เหยียบ โอ้โห อะไรเนี่ย เดี๋ยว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 ไม่ค่อย entertain เลย <laughs> เดี๋ยวเอาบอลมาก่อนบอลมาก่อน อะไรวะ โอ้โห แม่ง warp กันอย่างนี้เลย เท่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  โอ้ยห่าเอ้ย เอาละ เอาละ มาอยู่ที่ผู้หญิงปิดตาหนึ่งข้างครับ ไม่รู้ว่าเป็นท่าอะไรครับ ต้องลองดูก่อน เอ้ยอ่ะ อะไรอ่ะ อ๋อ อ๋อ คำสั่งยิงลูกศูนย์หกพลาสมาบอลครับ โอ้ ดูจากสภาพการ <laughs> เอนโดนี่รับแบบง่ายๆเลยครับ เอนโดถือว่ากากมากครับตอนนี้ แต่ว่าแม่งก็รับได้ อะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยว มาบอลมาให้ผมครับคุณโกเอนจี เน็ตบอมเบิล เท่เท่ รู้สึกหน่อมแนมว่ะทีมเนี้ย <laughs> กูคิดไปเองหรือเปล่าวะ มาอีกครั้งหนึ่ง นี่อะไรอะ อะไรคำสั่งโจมตีหรือคำสั่งแย่งบอลวะ อ่า มากัปตันซากุมะครับ อ้าวชิบหายแล้วครับ เป็นกวินจักรพรรดิที่หนึ่งไปไหนเนี่ย เหลือแต่เหลือแต่เจ็ด เอ้ย โอ้ยแล้วเพนกวินจาก part ที่หนึ่งหายไปไหนครับท่าน โอ้ยอย่างนี้ไม่เข้าหรอก โอ้โหเอนโดครับ ยิ่งรับยิ่งหนึบครับจากที่น้องๆได้มาคอมเมนต์ในคลิปของผมได้บอกผมไว้ว่า เอนโดตอนแรกๆจะกากครับพอรับไปเรื่อยๆจะยิ่งหนึบขึ้นเรื่อยๆถ้าเรายิ่งยิงอย่างนี้เราก็ยิ่งเสียเปรียบใช่ไหม เดี๋ยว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  เฮ้ยตัวยิงไปไหนหมดวะ โอ้โห โอ้โห โทรามารุโอ้โหโทรามารุ กาดิอุสอาร์คด้วยแถมยิงไกลอีกโอ้โห นี่ยิงไกลยิ่งแรงครับกาดิอุสอาร์ค แล้วผู้รักษาประตูก็เป็นวิฟสไปเดอร์แม่งก็ไม่ค่อยเก่งอ่ะ โอ้ดูครับพลังสไปดี้ครับ โอ้ยรับได้ โอ้โหอย่างโฟกโอเคก็โอเคแหละ นี่มึง tackle กูกู tackle กลับ เดี๋ยว อ่ะตัวนี้รู้สึกว่าจะยิง North นะครับ Northern นะครับ โอเคครับตัวนี้ก็รู้สึกจะมีโทบิทากะมาทำไมนี่ ใช่ไหม Northern เออ Northern Impact น่าจะโอเคโอ้ไม่โอเคอ่ะเอนโดมึงใช้สามครั้งต่อเนื่องแล้วนะเว้ย โอ้โหโกงไปละโกงไปละ ทีมกูยิ่งไม่ค่อย entertain ด้วยครับ เดี๋ยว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 อันนี้ก็ได้ โอเคยิง plasma ball แล้วกันครับ อืม เฮ้ย คำสั่งยิงลูกก็ ศูนย์หก plasma ball โอ้โหมันใช้ท่าสองมีสิทธิ์เข้าอยู่ครับ อันนี้เข้าไหมไอ้เข้าไปแล้วโอ้โห โหดร้ายทารุณ ฮิโรโตะขอบอลเธอนี่แหละเลเซนกัน เฮ้อ อันแหละดีกระเด็นไปซ้ายหำ เอาละไอ้นี่ครับไอ้ผมฟูปิดตาแม่งปิดทั้งหน้าเลยครับมึงเล่นบอลยังไงเนี่ย อี ย่อ ตายวะไม่เคยเห็นครับ โอ้เอนโด เอนโด เอนโดท่านโหดเกินไปท่านโหดเกินไปแล้วท่านเอนโด ท่านพระเจ้าเอนโดครับไอ้ห่านี่แหละ โอ้นี่จากเทโคคุครับ น่าจะใช่นะครับจากเทโคคุนะปิดหัวอย่างนี้ ไม่มีตัวยิงแล้วครับ เอ้ยมีอยู่นี่ยิงอะไรวะ แล้วลองวัดดูครับ อุ้ย โอ้เพนกวินจักรพรรดิที่เจ็ดครับ โอ้ไปเลยโคเทเพนกวินอืม โอ้โห เอนโด มึงต่อเนื่องเกินไปแล้ว เอนโด โอ้โห ดูความเชี่ยของเอนโดครับ โอ้โห ต่อเนื่องเกินไปอย่างนี้ รู้แล้วว่าโกง เออ อ้า คุณโกจิ ผมไม่ให้คุณยิง หมุนหมุนเวียน แขวก ดีมาก ดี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 ทำได้ดี เอาล่ะ โอ้ย ตัวนี้ก็มีท่ายิงครับ โอ้โห กูจะยิงมึงมาอะไรเนี่ย โอ้ย ชิกาตะ งี่เง่า ฝ่าตีนซุปเปอร์เหยียบ โอ้ย แบนเลย โอเค ซาโอ้โห ซากุมะครับ ซากุมะอุตส่าห์ได้บอล เออ โอเค โอเค ทำได้ดี ทำได้ดีครับ อ่ะ ส่งมาให้ไอ้เปียก แม่งปิดอย่างนี้ มึงเล่นบอลยังไง อะไร อะไร อ้าว มึงเปิด กูเปิดครับ กูสากั้นเอาไว้ไม่เปิดนะเนี่ย มา ไปข้างหน้าเลย เออ ช่อ เฮ้ย ช่อ คำสั่งยิงลูก ศูนย์แปด โอ้โห สอนแห่งรักหรือไง นี่ ต่อด้วย Northern ครับ เป็นคอมโบ โอเคอยู่นะท่านี้ Northern Impact ครับ น่าจะมีโอกาสที่จะเข้าอยู่นะครับ คุณรวยเอ้ย แม่งยิงไม่เข้า โอ้ย สวยแล้วครับ ฮิโรโตะ เอ้ย เอ้ย โทรามารุเอ้ย มึงส่งบอลอย่างนี้ มึงไปเล่นกันเองไหม เฮ้ย เอาบอลมา นั่นแหละดี เดดบอมเบิล อืม <laughs> มึงเอาระเบิดลงไปเล่นบอลได้ไงวะ เวอร์ชิบหายเลยเกมนี้ ทั้งเกมทั้งหนังครับ เฮ้ย คำสั่งยิงลูก ศูนย์หก พลาสมาบอล ยิงไกลไปเลย ลูกนี้ยิงไกล โอ้โห yes ดี เจ๋งครับ โอเค ทำได้แล้วครับ ประตูแรกครับ เราก็ยิงได้นะครับ โดยลูกยิงของสถุนครับ ใครก็ไม่รู้ อ่ะ สายเพนกวินจากพัดที่หนึ่งให้ซากุมะแล้วครับ เปอร์เซ็นต์การชนะของเราก็จะเพิ่มขึ้นนิดนึงนะ มา เฮ้ย ไม่ใช่ว่ากูเพิ่งยิงเข้า มึงก็ยิงกูเข้านะเว้ย โอ้ อะไรวะ มึง มึงชาร์จท่าคู่โคตรเร็วเลยวะ ไทเกอร์สตอม ไม่ตาย โอ้ย ไม่เป็นไร โทไปดูบรีเซเลโทไปดู วิสไปเดอร์ โอเค โอ้ยหนึ่งใช้ได้ว่ะ ทำไมคราวก่อนที่เคยใช้มันมันกากวะ ทำไมคราวนี้มันโอเคกว่าเดิม มา โอ้ โล่งครับ โล่งครับ โอ้โห โล่ง เสร็จกูดีอย่างนี้โล่งงี้ก็เสร็จสิครับ เฮ้ย เพนกวินจักรพรรดิ ที่หนึ่งเยื่อ อืมไปแล้ว ตัวแดงตาแดงครับอืมอย่างนี้กระเด็นครับใช้ท่าสองมารับเพนกวินอย่างนี้เพนกวินจากพัดที่หนึ่งไร้เทียมทานเว้ย โอ้โหโอ้โห อะไรโอเคครับหมดครึ่งแรกเอาละครับครึ่งหลังครับครึ่งแรกก็หมดไปแล้วครับในลูกยิงสุดท้ายของซากุมะคุงครับยิงเพนกวินจากพัดที่หนึ่ง แต่มันเป็นอะไรที่ไม่คาดคิดและก็ไม่คาดฝันครับมันใช้ท่าสองรับเพนกวินจากพัดที่หนึ่งได้ครับโอ้คุณพระช่วย เป็นอะไรที่แบบโอเวอร์มากเอ้ย โอเค เฮ้ย โขยิวโช เฮ้ยหมุนเวียนหมุนเวียนอะไรฟูบุคิ เทพวายุเริงระบำ แองเจิลไบอ่า อ่าดี เอาละเดี๋ยวโอ้ โอ้ no เออโอ้ Illusion Ball โอเคท่านี้ก็ได้ผลอยู่ เดี๋ยวเราไม่ยอม Tackle มา Northern โอ้ท่ามันมาเร็วมากครับ เออ โอ้ย เจอ Angel Bite ครับ โอ้เทพวายุเริงระบำ ได้ผลนะครับท่านี้ มันแย่งเราได้ครับได้ผลไหมล่ะโอ้ยบูฟเลเจน เฮ้ยมันยิงบูฟเลเจนเหลือคออ้าวจบเลย จบเลย คอสไฟเออร์ กางเขนอัคคี โอ้ยอย่างนี้ไม่มีทางครับยังไงก็รับไม่ได้ วิบแตกเอ้ยโอ้ เอ้ยอยู่ดีรับได้เฉยเลยอะไรวะ ไม่เป็นไร เราโดนยิงแล้วก็ยิงกลับโอ้ยเอาบอลมา นี่แหละชวิงชวิงกับฟึฟฟิงฟิงฟิงโอ้โห ท่ามึงเนี่ยเนาะ เข้าใจยากซะเหลือเกิน เอ้ยอะไรคาเบยาม่าเอ้ย ช่อ หยอด ท่าอะไรวะของไอ้ฟู โอ้โห เจ๋งไปแล้วครับเจ๋งไปแล้วเจ๋งเกินไปแล้ว ท่านพระเจ้าเอนโด ท่านพระเจ้าเอนโด โถลำลูกคุงขอบอลเถอะคำสั่งแย่งบอลใช่ไหมศูนย์สาม โอ้โห บอล ไม่เวียนหัววะเจออย่างงี้โอ้ tackle มา tackle กลับ โล่งครับโล่ง โล่งแล้ว เออโอ้ยท่ามันหมดพอดีครับเฮ้ย เวลาอย่างนี้ล่ะยิ่งดีมันยิ่งเป็นผลดีสำหรับเรา Emperor Penguin number one ไปแล้วเพนกวินตาแดง เสร็จละเอนโดคุงเอนโดคุงไปตายซะ yes <laughs> เสร็จกูละ โอเคครับ แล้วนำมาแล้วครับสองประตูต่อศูนย์ ซวยชิปเลยว่ะ ทีมไม่ค่อย entertain เลยว่ะเออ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  ยิงไกลแบบสุดๆ เฮ้ย คำสั่งยิงลูกศูนย์หกพลาสมาบอล ไป โอ้โห ฮิโรโตะเก็บเตะกลับได้แน่ครับ ระดับท่านฮิโรโตะครับท่านเทพ โอ้โห ไม่มีท่าอะไรป้องกัน โอ้ย พลังเราก็ยังไม่ลดครับ พี พี เรา ที พี เราเต็มอยู่ตลอดเลย วิปสไปเดอร์ทูออก อืม Meteor Break ไม่สามารถทำลายวิปสไปเดอร์ได้แน่นอนครับ โอ้ย มัวแต่คุยไงไอ้ห่าโดนเลย แดงบอลซะ เฮ้ยพี่โดมันไม่ยอมชาร์จพลัง ดีแล้วเดี๋ยวดีแล้ว โธ่คุณท่านอ้า อ้าโหโทบิตากะอ้าอ้าอะไรอ่ะเหี้ย เอ้ย โอ้โห กระเด็นอีก ท่านฮิโรโตะ เอาไปกับบอลนี่เออ ไป เดี๋ยวนะ ใจเย็นก่อน สร้างรูปเกมให้ดีก่อนครับ อื้ออื้อ เทพอายุเริงและบัม ไอจิโร่ไบ อืม เจ๋งอีห่า เอาละเดี๋ยวจะส่งให้ เออโอ้เอนโดมึงวิ่งกลับมาเร็วเหลือเกิน ต้องเจอ ต้องเจอนี่ ต้องเจอโอ้ไม่โดน อ่าบูฟเลเจนบูฟเลเจนบูฟเลเจนนิโตรพิซาดอ๋อฮะเฮ้ออะไรมึงจะยิงอะไร มาได้แดกหรอครับ คุณฟูบุคิหมุนวนเวียน อ่าบอลมันอยู่ที่ซากุมะ ซากุมะซามะครับเออ เพนกวินจักรพรรดิที่เจ็ด เหรอ โอ้โห ฝ่าตีนซุปเปอร์เหยียบ อยู่ไม่ได้หรอกฆ่ามึงอะกระเด็นไม่เถอะ มามาวัดกับคอแรกแข่งแข่งแข่งกันอะไรวะ โอ้รับได้โอ้ท่านเอนโดท่านเทพ เอ้ยอะไรคุณฮิโรโตะเอาบอลมาเดดบอมเบิล <laughs> เสร็จกูละ เออดีดีมาก เดี๋ยวนะ สร้างรูปเกมดีๆแต่ว่ามาเสร็จกู โล่งแล้วโล่งแล้วเออ เฮ้ยคำสั่งยิงลูกศูนย์หกพลาสมาบอล อืม วัดกับท่าสองอีกแล้วครับ ท่าสองวัดท่าสองไม่ต้องไม่จำเป็นต้องวัดก็ได้ครับ ก็รู้ว่ามึงต้องรับได้ คุรวย คุรวย โอเคโอเค เออ ตัวนี้ครับ ตรงนี้ต้องยิงดอกไม้ครับ ไม่ใช่ดอกไม้ดิหัวใจครับ เออ ท่าโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยครับว่าโปรโตคอลมีท่าอย่างงี้คำสั่งยิงลูกศูนย์แปดหัวใจ <laughs> ท่ามันชื่ออะไรวะไม่รู้อ่ะ อืม ค้อนเหล็กแห่งความพิโรธเนาะ มึงจะแพ้อยู่แล้วมึงก็ยังงัดออกมาได้โอเค ทีพีหมดพอดี เอ้ย เฮ้ยจ้า สะเทือนไปซะ ดี อ่าฮะอ่าฮะโอ้โหอ่าฮะ อ่าฮะ โอ้ท่านฮิโรโตะท่านเทพ เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหอะไรเนี่ยส่งบอลมึงมึงเล่นกันอย่างงี้เอออ้าวส่งวืดเองเอ้ย โอเค อ้าวมันเปิดโหมดมันเปิดโหมดมันเปิดโหมดแล้วก็เปิดครับมันเปิดโหมดแล้วก็เปิด ไปส่งบอลไปการส่งบอลของเราเหนือชั้นกว่าเยอะครับท่าน <laughs> โอเคครับไม่ทำหมด โอเคครับแล้วก็ชนะมันได้ครับโดยการที่เราใช้ทีมปิดหูปิดปากปิดตาปิดจมูกปิดหน้าปิดหัว คือหาอะไรก็ไม่รู้ครับผมก็ชนะมาได้ครับสองต่อศูนย์นะครับถ้าอยากให้ผมได้ทีมอะไรคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างเลยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ちょっとあれ見な。